ครับ สวัสดีครับ นี่ก็เป็นงานก่อกำแพงหินนะครับรั้วหินนะครับ ก็มาอัปเดตให้ดูนะครับ ก็ซอยโรงเรียนผู้รู้นะครับ วัดยานนะครับ ครับก็เข้าได้หลายทางนะครับมาทางเขาชีจันทร์นะครับ ก็อยู่ไม่ไกลเขาชีจันทร์นะครับ ก็เข้าซอยวัดยานก็ได้นะครับอันนี้ อยู่ในซอยโรงเรียนผู้รู้นะครับ ห่างจากโรงเรียนผู้รู้ประมาณ สองร้อย เมตรนะครับ โดยประมาณนะครับ ก็มาอัปเดตนะครับ ความคืบหน้านะครับ ของวันที่ สิบแปด นะครับ เดือนหนึ่ง หกแปด นะครับ ความสูงนะครับ ก็รวมรากฐานที่ สาม เมตรนะครับ ตอนนี้นะครับ เป็นรั้วกำแพงหินกรีดลายนะครับ ล้อมที่หนึ่งไร่นะครับ แปลงนี้นะครับ หนึ่งไร่ฝ่าๆนะครับ แปลงนี้นะครับ ล้อมที่ ก็จะเน้นเรื่องความแข็งแรงนะครับ เป็นหลักนะครับ ครับงานดีงานไวงานแข็งแรงงานสวยงามนะครับ ต้องนึกถึงทีมงานช่างนุพัทยานะครับ การันตีเรื่องความสวยงามความแข็งแรงนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ครับด้านข้างแถบนี้นะครับ แถบแนวกำแพงก็จะยาวอยู่ที่ หกสิบ เมตรนะครับ หกสิบ เมตรฝ่าๆนะครับ ด้านหลังก็ ยี่สิบ เมตรฝ่าๆนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็ ฝากผลงานด้วยนะครับ ช่างนุพัทยานะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ ห้า แปด ห้า หนึ่ง ห้า นะครับ รับออกแบบติดตั้งกำแพงหินนะครับ งานหินทุกชนิดทุกรูปแบบนะครับ ยินดีให้คำปรึกษาคำแนะนำนะครับ ช่างนุพัทยานะครับ ครับก็มาอัปเดตให้ดูนะครับ เพื่อเป็นไอเดียนะครับ ในการทำรั้วกำแพงนะครับ เป็นแนวทางนะครับ เพื่อให้ท่านได้มีไอเดียนะครับ ในการที่อยากจะทำรั้วกำแพงหินนะครับ หรือกำแพงหินกั้นดินนะครับ ก็ขอฝากผลงานด้วยนะครับ ช่างหนุ่มพัทยานะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด ห้า หนึ่ง ห้า ครับ สวัสดีครับ